Oi, det var veldig mye. Se. Jeg vet ikke hva heter det på norsk, men jeg vet hva heter det på thai. นี่คือลูกเห็บนะคะ ลูกเห็บตกแรงมากเลยจ้ะ เขาเต้นตาม สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกันกับช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนนะคะ วันนี้อากาศดีจ้ะ วันนี้แดดออกจ้ะ แต่ว่ามีอยู่สิ่งหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวน้องเนยจะให้ดูจ้ะ Oi, det var mye. Veldig mye. I dag er litt kaldt. Se. Oi, det var veldig mye. Se. Jeg vet ikke hva heter det på norsk, men jeg vet hva heter det på thai. นี่คือลูกเห็บนะคะ ลูกเห็บตกแรงมากเลยจ้ะ อยู่ตรงกล้องจะไม่ค่อยเห็นนะคะ แต่ว่ามันตกแรงมากจริงๆจ้ะ Det var veldig mye. Veldig, veldig. Litt kaldt. I dag er litt kaldt. Today is have sun. Today have sun. ตอนนี้เป็นเวลา 1 ทุ่มแล้วจ้ะ ตอนนี้เป็นเวลา 1 ทุ่มกะสิบ่มืดจ้ะ เป็นหน้าซัมเมอร์กะสิมืดช้าจ้ะ ตอนนี้เป็นเวลา 1 ทุ่ม ลูกเห็บก็ลดลงแล้วจ้ะ เดี๋ยวให้ทุกคนเบิ่งเลยจ้ะว่า 1 ทุ่มอีหลี น้องเนยก็เอาโทรศัพท์แม่มาจ้ะ
ติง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 แดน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  อ่ะสายเอวสายเอวก่อนลูกสายเอวติ้ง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 จะจริงจะจะจริงจะจะจริงจะจริงจะจริงจะจะจริงจะ โอ้แม่เมื่อยแล้วดนตรี
ตึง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 จะตึงจะตึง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 
ฟันแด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 
เขาเต้นตามจังหวะ
ดิงจะจะดิงจะจะดิงจะดิงจะดิงจะอ่ะฟันอ่ะดิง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  เอลีน่า ฟ้อนดูลูกฟ้อนให้จังไหนฟ้อน ดิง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  กับสวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกๆท่านบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือทางยุโรปสาวแหล่คนเก่าคนเดิมมาละจ้า รอบแรกมีแต่น้องเนยกับน้องเอลีนาสวัสดีพ่อสาวแหล่ข้าเฮ็ดแนวกินให้ลูกอยู่เนาะ น้องเนยก็เลยพา ทุกๆท่านไปเบิง ลูกเห็บตกท่านพี่น้องจ้า อีหล่าอยากสวัสดีอีกรอบบ่ค่ะ จ้าจ้า เอลินาอยากสวัสดีอีกรอบ จ้า เมนูที่สาวแหล่เฮ็ดให้ลูกกินมื้อนี้ก็คือ ผัดผักบุ้งใส่ปลากระป๋อง น้องเนยมากิน ผักบุ้งเนาะจ้ะ ในน้องเอลินาเอาในลูกได้แม่เอาให้ แป๊บหนึ่งนะจ้ะให้พี่น้องจ้ะแม่ลูกป้อนจังซี่แหละจ้ะ แม่แกะเปลือกให้ แม่เปลือกให้นะ ตอนอยู่ไทยน้องเนยก็มากิน ผักบุ้ง ดีเนาะจ้ะท่านพี่น้องน้องมากินผักบุ้งเพราะว่าวิตามินมันหลายช่วยบำรุงสายตาน้ำปลากระป๋องที่สาวแล้วเอาใส่นะ <coughs> เป็นปลากระป๋องยูโนเวที่แซ่บให้พี่น้องเนี่ย ปกติคันเฮาเปิดกินเนี่ยเฮาก็บ่ต้องปรุงก็ได้เพราะว่าอยู่ในนี่มันสิ มีรสชาติแซ่บอยู่แล้วเนาะ ไอ้ยา มากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า ไทยพี่น้องทุกๆท่านนะแม่แกให้นะ เอามือมา ปอกเปลือกหมากองุ่นให้น้องเอลิน่า
แม่ให้ถึงกินเทื่อใดก็กินเบิดทุกเทื่อจ้ะเพราะน้องเนยเป็นคนมักกิน ผักบุ้ง
แล้วก็รสชาติก็แซ่บ
ต้มผักบุ้ง หนึ่งผักบุ้ง
เป็นว่าน้องเอลิน่าเอ้า
ผัดผักบุ้ง
ส่วนของน้องเอลิน่านะสาวแล้วต้มข้าวต้มให้น้องเอลิน่า ซึ่งข้าวต้มนั้นเน้นผักล้วนๆอ้าวนี่เด็ดนี่เด็ดลูก อ้าวอีหล่า อยู่กันสามคนแม่ลูกกินง่ายๆเนาะจ้ะ เป็นคนไทยกินง่ายอยู่ง่าย ไม่ลืมอาหารบ้านเฮาไม่ลืมภาษาบ้านเฮาไม่ลืมวัฒนธรรมไทยบ้านเฮา <laughs> น้องเอลินานี่สาวแหล่ก็เว้าลาวเว้าไทยผสมกันกับน้อง มาเด้อจ้าแซ่บๆนำกันจ้า จ้ะจ้ะ กินง่ายอยู่ง่าย สไตล์สาวแหล่ในต่างแดนกับลูกๆ อยู่เมืองไทยคือกันเด้ให้พี่น้องสาวแหล่อยู่กับลูกกับเต้าจั่งซี้ ไปเก็บผักบุ้งเอาเนาะอยู่บ้านเฮามันบ่ได้ซื้อเนาะ เก็บผักบุ้งมาแล้วก็ซื้อปลากระป๋องสามแม่ครัวเนาะมาผัดใส่ แซ่บเอ้าเบิดแล้วบ่ลูก <laughs> มา ถ้วยเขาน้องเอลิน่า เอาอีหลานางนี่อึ๊บใส่ถุงขาให้ก็ดึงออก นางงาม เอ๊ะ เท่เท่
น้องบ่มักใส่ถุงขานะ
ให้แม่ป้อนนะลูก อ้ำจับบ่ลูก บ่เอาคือว่าบ่ ส่วนมากน้องสิเว้าอีสานเด้แต่พี่น้อง บ่ เอาลูกอ่ะ เอา นางลงลูกมันสิตก อ้ำ แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่เอ๋น่าแซ่บบ่ แม่แซ่บบ่ลูก น้องพยักหน้า แม่แม่จ๋า ก่อนจบคลิปนี้จ้าแล้วขอฝาก FC ทุกท่านกดแชร์กดไลค์เอาตะไคร้มาปักให้สาวแหล่นี่ด้วยจ้ะเพื่อสาวแหล่สิได้มีแห้งสู่ชีวิตและต่างแดดต่อไปมีแห้งเลี้ยงลูกต่อไปจ้ะ สิเฝ้ากินข้าวแล้วเฝ้าป้อนข้าวลูกกันให้พี่น้อง บางเสือเนี่ยจะได้ไปซื้อเสือให้ไหมแล้วฮัด acting อยู่ จับน้องเลยลูก อะลูกอะ เอลิน่า
จมน่ะ
เอาสิน้องเดิน โอ้ย อ้ำแซ่บไปละ
ได้ปะ
กันแซ่บเต้นให้แม่เบิ่งดูดิ้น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 จะดิ้นจะจะดิ้นจะจะดิ้นจะ ให้ได้มีโอกาสได้กลับไทยก่อนเนาะจ้าที่พี่น้องสิพาน้องเอลิน่า
เต้นอาหาร
ไปเต้นนะหมอลำก่อนจริง เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย